เราเก็บอีกก่อนมึงยังหกตึงๆอยู่จ้ะ ได้บักเขียบ ได้บักเขียบมาสองหน่วยมื้อนี่ อยากกินบักเขียบไหม จ้าแม่อัญญาว่าสั่น อันอยากกินบักเขียบแม่เห็นบักเขียบแม่อัญญาบ้างเนี่ย อัน ได้บักเขียบมาสองหน่วย ขอบคุณทั้ง53ล้านดวงใจแล้วก็อีก18 love นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบักเขียบแลนใส่ว่ามันเห็นเงินเห็นทอง อยากงั้นก็กินเนาะอันย่าว่าบ่ เบิ่งขยะเต็ม ขยะเต็มก็ต้องมัดเอาไปไว้เอาไปทิ้งก่อนอันนี้คือขยะไอ้พลาสติกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือขยะพลาสติก ที่นี่เขาแยกเนาะค่ะแยกขยะ จะมีขยะพลาสติกแล้วก็ขยะอาหาร แล้วก็ขยะเป็นขยะรวม โอเคน้องสาวขอบใจหลายๆโอ้ย มาสองบ้านเลยน้องสาวฉัน ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆจ้ะ ได้เวลาแล้วมันบอ เดี๋ยวนะ ลงไล่แล้วก็สิเอาออกไปทิมเนาะค่ะเนาะขยะ อันนี้คือ เมื่อกี้ที่มัดไปนั่นคือ ขยะพลาสติกเนาะโอ้ป้าสุ จะเต้นเหรอ ซา เสยยังสร้างผมใหญ่ ใหญ่เลยว่าสั่นว่าใครบอกโอ้ยหาเว้า หาว่า อันนี้คือขยะรวมเนาะค่ะนะขยะรวม อันนี้คือขยะรวมเราแยกนะคะที่นี่ถ้าพอแยกเขาปรับเขาเสียหลายค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปทิ้งต่างหากอันนี้คือขยะอาหารอันนี้ อีก8 นาทีอีก8 นาทีก็จะขอลงเนาะค่ะเนาะ ได้เอามือละชั่วโมงพ่อจ้ะ แต่ว่าคันมีแขกมาหลายก็สิอยู่โดนกว่านี้โดนหรอกว่าเว้าถึงว่า มื้อนี้ก็เอาพ่อหอมปากหอมคอกับมาหลายอยู่ในซ้ำนี่อัญญา อัญญายังอยู่บ่อัญญาพี่ดีใจเด้อัญญานี่ แขกพี่บ่เคยมาปานนี้จักเที่ยว่าจังไงอะหัวใจไกลปืน ข้อยสิขึ้นร้องเพลงอยู่เด้อไอ้ไก่ปืน โทษเด้อโทษเด้อ อัน ซ้ำเพิ่นดันว่าซั่นซ้ำเพิ่นดันมาแม่นบ่ <laughs> อยู่ไปเรื่อยๆแม่นบ่ อันก็บ่เคยได้อันครั้งแรกได้นี่อันยาที่ขึ้น แบบขึ้นธรรมดาแบบบ่แม่นแต่ขึ้นธรรมดาแล้วอัน ที่ดันมายัน50กว่านี่มีมื้อนี้มื้อครั้งแรกได้นี่มื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณลมบนน้ำจ้า ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากิน ต้มจืดกระดูกหมูน้ำกัน มีแอลกอฮอล์ไหมอะป้าสุวันนี้ โอ้ป้าสุยังไม่ได้ สักกงเลยวันนี้โอ้ เดี๋ยว อันย่าจุบจุบจุบเด้อว่าสันว่าเบย ไปนอนรอฟังเพลงนะโอเคโอเคโอเคได้เลยนอน นอนให้หลับสนิทไปเลย อ้าว อันย่าเอ้ย อัน ลืมกดเอาให้ไร